ขั้นตอนนี้นะครับผสมแป้งครับเพื่อนๆแป้งทอดกรอบ4ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า4ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายาม่อม2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาน้ำมันรำข้าว2ช้อนโต๊ะ น้ำเย็นนะครับ10ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับไปทอดหอยกันเลยครับเพื่อนๆ ส่วนประกอบนี้ทำกิน2กระทะนะครับ จะทอดกระทะแรกเราก็ต้องแยกแป้งนะครับ เมื่อกระทะร้อนนะครับก็ใส่หอยทอดลงไปเลยครับเพื่อนๆ พอเราทำเสร็จก็เสิร์ฟกันทั้งกระทะเลยนะครับ เมนูหอยทอดกระทะเดือดนะครับ หรือหอยทอดกระทะร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็รอให้ด้านล่างพอสุกพอประมาณนะครับแล้วค่อยพลิกนะครับ ข้างล่างสุกพอประมาณแล้วก็พลิกนะครับเพื่อนๆค่อยๆกลับนะครับ ใช้ตะหลิว2อันนะครับช่วยประคองนะครับ นี่ครับสีสันน่ารับประทานมากเลยครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแป้งกรอบด้วยนะครับ หากเพื่อนๆจะทำกินหรือทำขายนะครับต้องไปเพิ่มปริมาณส่วนประกอบนะครับพวกแป้งหอย แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับต้องเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับเพราะสิ่งที่ผมทำนี้คือ ทำกินแค่2กระทะนะครับเพื่อนๆ พลิกอีกรอบนึงครับเพื่อจะทอดฝั่งด้านล่างนะครับให้กรอบตอนนี้ด้านบนสวยงามมากเลยครับ เมื่อสุกกรอบนะครับเราก็รีดน้ำมันออกนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ตามด้วยถั่วงอกครับ ก็กระทะกำลังเดือดๆนะครับพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับจะเป็นถาด สำหรับเสิร์ฟเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหสีสันน่ารับประทานมากครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูหอยทอด กระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆมาชิมกันครับ อร่อยมากครับ ร้อนด้วยสุดยอดเลยครับ